โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN นะวันนี้เนี่ยผมก็มีไมโครโฟนมารีวิวนะฮะจากทางแบรนด์ Fifine นะฮะผมซึ่งก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ Fifine ที่ได้ส่งไมโครโฟนมาให้ได้ทดลองใช้งานแล้วก็ได้มาลองรีวิวกันนะฮะผม ไมค์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นของยี่ห้อ Fifine นะฮะเป็นรุ่น K688 นั่นเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทดลองใช้งานแล้วก็ได้รีวิวตัวไมโครโฟน Fifine รุ่น K658 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะตัวนั้นก็จะออกแนวแบบ gaming หน่อยเพราะว่าตัวนั้นมีไฟ RGB นะฮะผมตัวนี้ไม่มีไฟ RGB เนาะส่วนสีตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่สีดำสีเดียวนะฮะผม เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ภายในกล่องนะว่ามีอะไรมาให้บ้างเนาะหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟนที่มี shock mount ติดมาให้ด้วยนะครับผม shock mount ก็จะเป็นโลหะเหมือนกันกับตัวไมค์นะฮะเป็นวัสดุเดียวกันเนาะตรงกลางก็จะเป็นยางนะฮะเป็นยางเนาะช่วยให้ลดเสียงที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีการสั่นสะเทือนของโต๊ะหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวไมค์เนี่ยมีการแบบสั่นไหวนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการของเสียงที่เกิดขึ้นได้นะฮะต่อมาชิ้นที่2นี่จะเป็น USB Type C to USB Type A ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 2.5 เมตร ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับผม ชิ้นที่3เนี่ยจะเป็นขาตั้งไมค์เป็นเกลียว 5 ต่อ 8 นิ้วนะฮะ ตัวที่4เนี่ยจะเป็นหัวแปลงเกลียวจาก 5 ต่อ 8 นิ้วเป็น 3 ต่อ 8 นิ้วนะฮะผมก็เอาไว้สำหรับไปต่อกับขาตั้งหรือว่าขายึดไมค์ที่เป็นเกลียวขนาดเล็กนะฮะผมตัวสุดท้ายที่ 5 ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนั่นเองนะฮะ น้ำหนักของตัวไมค์นั้นจะอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับผม ส่วนการเชื่อมต่อนั้นจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะฮะ แล้วก็อีกช่องนึงเนี่ยที่ไมค์ตัวนี้จะแตกต่างจาก K658 นี่ก็คือตัวนี้จะสามารถต่อช่อง XLR ได้นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ข้อดีมันก็คือสามารถต่อมิกเซอร์หรือว่าต่อ sound card เพิ่มได้นั่นเองนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็จะเป็นช่องต่อหูฟังมอนิเตอร์นั่นเองก็จะเป็นช่องต่อแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะฮะหูฟังทั่วไปก็สามารถใช้งานต่อได้เหมือนกันนะฮะส่วนประเภทของไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ dynamic นะฮะผมเป็นไมโครโฟนที่มีความ sensitive ต่ำนะฮะผมอัตรา sensitive เนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ 58 บวกลบ 3 เดซิเบลนะฮะส่วนรูปแบบการรับเสียงเนี่ยจะเป็นแบบ cardioid นะฮะจะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้าได้ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าก็เสียงรอบข้างยังได้ยินอยู่แต่ว่าจะได้ยินน้อยลงนั่นเองนะครับผมการตอบสนองความถี่ตัวนี้จะอยู่ที่ 70 เฮิรตซ์ถึง 15 กิโลเฮิรตซ์นะฮะในส่วนของความละเอียดการรับเสียงเนี่ยจะรับได้ที่ 16 บิตต่อ 41 ถึง 48 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะฮะ ต่อมาจะเป็นปุ่มการใช้งานนะฮะ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ปุ่มนั่นเองนะฮะ ปุ่มแรกนี่ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ volume เพิ่มลดเสียงของตัวไมโครโฟนนะฮะ เพิ่มลดความดังนั่นเองนะฮะ อันต่อมาก็จะเป็น volume สำหรับเพิ่มลดเสียงของหูฟังมอนิเตอร์นะครับผม อันสุดท้ายเนี่ยอันที่ 3 ก็จะเป็นสำหรับปิดเสียงของไมค์หรือว่า mute เสียงของไมค์นั่นเองนะผมก็จะเป็นแบบสัมผัสนะครับผม จุดยึด microphone ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกลียวอยู่5 ต่อ 8 นิ้วนะผมจะเป็นเกลียวขนาดใหญ่เนาะ ข้อมูลสเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ส่วนราคาค่าตัวตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 3,105 บาทนะผม แต่ถ้าใครซื้อในช่วงแบบโปรโมชั่นก็อาจจะได้ต่ำลงมากกว่านี้ อาจจะประมาณ 2,700 2,800 อะไรประมาณนี้นะครับผม การรับประกันตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเองนะฮะ ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงของไมโครโฟนตัวนี้นะว่า Dynamic เนี่ยจะให้น้ำเสียงประมาณไหนนะฮะ ซึ่งไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นแบบเป็นคอนเดนเซอร์รูปแบบการรับเสียงจะเป็น cardioid นะฮะ และตัวนี้ก็จะเป็น dynamic แต่รูปแบบการรับเสียงจะเป็น cardioid เหมือนกันนะฮะผม ส่วนของการรับเสียงจะอยู่จากด้านหน้าตรงนี้นะฮะ หน้าไมค์ตรงนี้เนาะ เวลาเราใช้งานก็อาจจะต้องปรับมาประมาณนี้ เพื่อให้เข้าที่ปากเราหรือว่าตรงกับแหล่งกำเนิดเสียงมากที่สุดนะครับผม ก็ตั้งไว้สักประมาณ 1 คืบประมาณนี้นะ1คืบ ผมตั้งไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการต่อสาย microphone เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อสวิตช์ใช้งานกับ microphone ตัวนี้นะฮะผม โอเค ตอนนี้ผมก็สวิตช์มายังไมโครโฟน fifine K688 เรียบร้อยนะฮะเป็นไงบ้างครับผมเสียงจากไมโครโฟน fifine K688 นะฮะความห่างอยู่ประมาณ 1 คืบนะครับผมฮัลโหลทดสอบ 1 2 3 4เดี๋ยวผมจะลองเงียบสักหน่อยเพื่อดูว่าเมื่อเราไม่พูดเนี่ยตัวไมค์จะมีปฏิกิริยาหรือว่าเสียงประมาณไหนหรือว่ามีเสียงแทรกเข้ามาหรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนี้เมื่อดูที่หน้าจอเนี่ย อันนี้ตัวการตั้งค่าวอลลุ่มความดังเนี่ยอยู่ที่ 100 นะ เมื่อผมเสียบเข้ามา มันดังอยู่ที่ 100% เลยนะฮะ แล้วก็ที่ตัวไมค์นั้นเนี่ยผมตัวนี้ก็ปรับอยู่ที่ 100% เหมือนกันนะฮะ ขนาดพูด ประมาณ 1 คืบ ความดังของเสียงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ -15 ถึง -10 นะผมในน้ำเสียงที่พูดแบบไม่ได้ตะโกนหรือว่าเบาจนเกินไปกำลังพอดีกลางๆนะฮะเดี๋ยวผมจะปรับลงไปสัก 50% แล้วก็ขยับปากเข้าไปใกล้ไมค์ให้เหลือสักประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะฮะ ผมก็ไม่ได้วัดว่าระยะกี่เซนนะผม อันนี้ผม ปรับลดเหลือ 50% แล้วก็ เอาปากเข้าไปใกล้ ไมค์เล็กน้อยนะฮะประมาณนี้นิ้วชี้ผมนะฮะ สุดนิ้วชี้ผมประมาณนี้โอเคเนาะตอนนี้เสียงก็อยู่ที่ประมาณ-15 -20 -15 ประมาณนี้นะฮะไม่เกินนี้เนาะโอเค ผมขออนุญาตเพิ่มขึ้นไปให้มันเหลือสักประมาณ-10นะครับผม เพราะมาตรฐานที่ผมตัดคลิปก็จะอยู่ที่ประมาณ-12 เดซิเบลนะฮะ ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลโอเคนะก็ ตอนนี้ก็ปรับอยู่ประมาณ-10 เดซิเบลนะฮะ ไม่เกินนี้นะฮะผมไม่เกินนี้คือหมายความว่าไม่ต่ำกว่า10นะไม่ไป-5หรือว่า0เดซิเบลนะฮะผมโอเคฮัลโหล test 1 2 3 4นะฮัลโหล test ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ย มันเป็น dynamic มันก็เลยเมื่อเราเร่งดังๆไปก็อาจจะไม่ค่อย peak สักเท่าไหร่นะจากที่ผมเคยรีวิวตัวพวกไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์เนี่ยเร่งไปแบบนิดนึงมันก็ peak แล้วนะเพราะว่ามันรับเสียงได้เยอะกว่านะหรือว่าความ sensitive เนี่ยมันสูงกว่านะเสียงอะไรมานิดๆหน่อยๆก็เข้าแล้วนะครับผมส่วนพวกไมค์ dynamic พวกนี้เนี่ยคือต้องใกล้แหล่งรับเสียงนิดนึงนะถึงจะได้แบบเสียงที่ชัดเจนหรือว่าเสียงที่ดีนั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยควรจะพูดแบบปากเกือบติดไมค์เลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้เกือบติดเลยนะอีกนิดนึงก็จะติดไมค์แล้วนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็เร่ง volume ไปประมาณเกือบ 100% นะอยู่ที่ประมาณ 80% นะจากหน้าจอนี้ก็ ยังอยู่ที่ประมาณ-10กำลังพอดีนะผมยังไม่ถึงขั้นว่า peak จนเกินไปเนาะเมื่อเราเสียบไมค์เนี่ยตรง mute ไมค์หรือว่าปิดเสียงไมค์เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะเมื่อเราทำการกดเนี่ยจะเป็นสีแดงทันทีนะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูเนาะ ประมาณนี้นะก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เนาะเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเสียงไมโครโฟน K688 นะครับผมเป็นไมโครโฟน Dynamic รูปแบบการรับเสียงจะเป็นแบบ cardioid นะฮะจะเป็นการรับเสียงจากด้านหน้านะฮะซึ่งสำหรับไมค์แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยทิศทางการรับเสียงอาจจะไม่เหมือนกันนะบางรุ่นก็อาจจะรับจากด้านข้างตรงนี้นะครับผมบางรุ่นก็อาจจะรับจากด้านบนหัวไมค์ตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองจับไมค์ตั้งแล้วก็หมุนไมค์รอบๆดูว่าการรับเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้จากด้านหลังนะฮะเป็นไงบ้างรู้สึกว่า ดูจากจอแล้วเสียงน่าจะเบาพอสมควรนะฮะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน-30ประมาณนี้นะเมื่อดูจากจอเนาะ อันนี้ด้านข้างไมค์นะฮะเป็นไงบ้าง ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test 1 2 3 4 นะฮะ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN นะฮะ ประมาณนี้นะ เสียงจะค่อนข้างเบาเลยนะแล้วก็รายละเอียดจะหายไปด้วยประมาณหนึ่งนะครับผมเวลาใช้งานก็จะประมาณนี้แหละจะค่อนข้างใกล้ปากเนาะเพื่อให้ได้คุณภาพหรือว่ารายละเอียดเสียงที่ดีนะครับผมก็ไมค์ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการ stream เกมแบบตั้งไมค์ใกล้ๆแบบนี้นะฮะแล้วก็การพอดแคสต์แบบให้ได้รายละเอียดเสียงที่ดีนะฮะสำหรับคนที่ใส่หูฟังฟังก็จะรู้สึกว่า ได้ยินรายละเอียดเสียงที่ชัดเจนนะครับผมแต่ถ้าเปิดผ่านมือถือหรือว่าไม่ได้ใส่หูฟังก็อาจจะฟังไม่ค่อยออกนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไมค์ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใส่พวกขาบูมแบบขาลอยๆนะแล้วก็เจาะลงมาใกล้ๆตรงนี้หรือว่าขาบูมแบบห้อยแบบนี้ก็ได้นะจะเห็นแบบตาสตรีมเมอร์หรือว่านักรีวิวหรือว่าสายเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ค่อยวางบนโต๊ะแบบนี้นะเพราะว่าเวลาเราขยับนิดขยับหน่อยอะไรบนโต๊ะเนี่ยก็จะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนะแต่ตัวนี้ข้อดีก็คือมี shock mount มาให้ก็ลดแรงสั่นสะเทือนนิดนึงนะเดี๋ยวผมเขย่าโต๊ะนะแล้วผมจะเงียบเนาะ ประมาณนี้นะฮะถ้าสมมุติผมเคยลองแล้วแบบไม่มี shock mount แล้ววางมาไมค์แบบตรงๆบนโต๊ะเนี่ยผมขยับนิดขยับหน่อยลากกล่องก็เสียงก็เข้าแบบน่ารำคาญมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าอยากให้ดีก็แนะนำให้ออกจากบนโต๊ะนะหรือว่าใส่บนพวกขาบูมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าไมค์ตัวนี้เราพูดไกลๆสมมุติพูดไกลๆเลยนะ ประมาณนี้เสียงก็จะค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะแล้วก็รายละเอียดเสียง จะหายไปพอสมควรนะฮะ เป็นไงบ้างครับผมฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4 ซึ่งไมค์อีกตัวหนึ่งผมก็ตั้งระยะประมาณนี้แหละแต่ตั้งอยู่ประมาณนี้45องศาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครเนี่ย มีตัวมิกเซอร์หรือว่า sound card ที่สามารถเสียบช่องพอร์ต XLR ได้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้นะฮะแล้วเสียงก็จะดังขึ้นในระดับหนึ่งจากที่ผมเคยใช้มาแบบช่วงแรกๆนะไมค์พวกนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเปิด 48 โวลต์ได้หรือเปล่านะสำหรับตัวพวกมิกเซอร์ต่างๆที่มีปุ่มกดสำหรับต่อ XLR เพื่อให้เสียงของไมโครโฟนเนี่ยรับเสียงได้มากขึ้นดังขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าใครแบบไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องใช้มิกเซอร์หรือว่า sound card ก็สามารถต่อช่อง USB Type C ก็ใช้ได้แล้วนะฮะอาจจะต่างกันเล็กน้อยสำหรับใครที่แบบไม่ซีเรียสมากนะก็สามารถใช้แอปแบบนี้ได้ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยนะฮะหรือถ้าใครแบบใช้บน iPad ก็ใช้ได้นะฮะมือถือก็ใช้ได้แต่ว่าเราต้องมีสาย OTG หรือว่าสายแปลงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดูเนาะก็จะเป็นสายแบบนี้นะฮะ จะเป็น USB Type A to USB Type C Lightning หรือว่าจะเป็น Micro นั่นเองนะก็สามารถเลือกใช้งานตามเครื่องมือของเพื่อนๆได้เลยนะว่าอุปกรณ์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นช่องต่อแบบไหนนะถ้าพวก Apple พวก iPad ก็จะเป็น Type C หรือว่าเป็นพอร์ต Lightning นั่นเองนะฮะ Android ก็อาจจะเป็น Type C แล้วหรือไม่ก็เป็นยังเป็น Micro อยู่นะก็ลองดูนะว่าเป็นช่องต่อแบบไหนถ้ามี OTG แบบนี้ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เช่นกันนะแต่จากที่ผมเคยลองใช้งานแล้วฮะเสียบผ่าน iPad เนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันจะเบากว่าพวกคอมพิวเตอร์นะฮะผมไม่แน่ใจว่าเบาเพราะอะไรนะอาจจะเป็นพวก power หรือว่าแอมป์ของมันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเสียงมันเลยออกมาเบานะผมเมื่อเราอัดมาแล้วอาจจะ boost ขึ้นได้ไม่มากพอ boost ขึ้นมากๆปุ๊บอาจจะมีเสียงน้อยหรือว่าได้คุณภาพที่ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะฮะแต่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะผมไม่ซีเรียสมากทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะตัวฟองน้ำกันนะฟองน้ำตัวนี้เนี่ยผิวสัมผัสจะให้อารมณ์เหมือนเก้าอี้ของโรงหนังเป็น เขาเรียกนะกำมะหยี่ใช่ไหมฮะกำมะหยี่เนาะแต่ตัวนี้กำมะหยี่ขนมันจะสูงๆหนาๆฟูๆนิดนึงนะฮะ อารมณ์แบบเหมือนผิวเบาะโรงหนังเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยไปดูพวกเบาะโรงหนัง แบบเบาะมาตรฐานนะแบบขนนิ่มๆประมาณนี้นะฮะนิ่มๆเลยอารมณ์อย่างนั้นเลยฮะจะนิ่มแบบนั้นเลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำกันลมในระดับหนึ่งนะฮะแต่ถ้าให้ดีแบบกันเสียงลมกระแทกที่ตัวไมค์เนี่ยแนะนำให้หา pop filter ที่เป็นแผ่นๆบางๆนะฮะดำๆหรือว่าเป็นตะแกรงเหล็กมาคั่นอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะจะช่วยลดเสียงลมที่ปะทะเข้าหน้าไมค์ได้ในระดับหนึ่งนะอย่าเรียกว่าระดับหนึ่งเลยลดได้ดีเลยทีเดียวนะผมซึ่งตัวฟองน้ำตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ยึดติดกับอะไรก็จะเห็นเป็นตะแกรงแบบ รังผึ้งนะแบบนี้เนาะ โอเคอันนี้แบบไม่มี ฟองน้ำกันเสียงลมนะเป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับการพูดแบบกระแทกกระทันแบบนี้นะผมโอเคพะพะโพโพ ฮัลโหล test 1 2 3 4ฮัลโหล test test ฮัลโหล test 1 2 3 4โอเค ประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครใส่หูฟังก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเสียงมันค่อนข้างแบบกระแทกแล้วก็เสียง ลมที่ปะทะหน้าไมค์แบบเต็มๆนะผมเดี๋ยวผมจะลองใส่ฟองน้ำเข้าไปอีกรอบนึงนะฮะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนโอเค test 1 2 3 4ฮัลโหล test 1 2 3 4พะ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  พะพะพะ ก็จากที่ผมดูหน้าจอแล้วเนี่ยใส่กับไม่ใส่ก็ถือว่ามีความต่างค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ สำหรับการรีวิวก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปรีวิวสินค้าอะไร โปรดรอติดตามชมได้นะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับไมโครโฟน fifine K688 นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย